สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางหรือศาสตร์แห่งตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นเนาะ สำหรับ ตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า นะคะ ก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ถ้าหกก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะ เก้าก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ จับคู่ก็ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าห้า เก้าแปด เก้าหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สามตัวก็หกเก้าแปด หรือจะหกเก้าสามก็ได้นะ ห้าแปดเก้า ห้าหกห้า ห้าแปดหก หกแปดแปด นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง มันอยู่อย่างนี้ หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าแปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ ลาวพัฒนาเรา ลาว วี ไอ พี เราเฉพาะกิจเด้อ สามแนวทางนี้มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ ก็สี่ตัวกับสี่ตัว ถ้าเหมือนกันก็จดลงต่างกันก็เพิ่มก็ซื้อแค่นั้นเองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ